กลุ่มที่สี่สองพยางค์ดื่มน้ำลำธารนานมากรากฐานบ้านฉันมันเทศเหตุการณ์ชานเมืองเรื่องเล่าเข้ากันสามพยางค์ต้นไม้ใหญ่ไร้รากฐานร้านด้านหน้าขายของชำลำหน้าดูลูกปลาไหลไกลจังวะ สี่พยางค์ปีนเขาสูงมาก อยากกินส้มตำลำต้นไม้ ไปร้านค้ากัน
ฉันไปซื้อขนม
ต่อของกลุ่มที่สามสองพยางค์ได้แก่ ยินดี มีชัย ใจเด็ด เข็ดหลาบ ฉาบชิง หญิงชาย หมายปองของตนหนทางจางหายสามพยางค์ได้แก่ ปลูกดอกไม้ได้ดีมาก หลากสีสัน อันสวยงาม ตามท้องเรื่องเมืองลับแล แม้หมดลม สี่พยางค์ได้แก่ อยากกินข้าวผัดจัดจานสวยงาม ตามหาคนกินถิ่นฐานบ้านเรา เราขาวหวานมาก
ของกลุ่มที่สองสองพยางค์ได้แก่ ใจดีพี่น้องของหมายชายเดียนเกือบตายขายไม่ให้รอดก่อนพูดสูบยาหาไม่สามพยางค์ได้แก่ อ่านหนังสือถือดินสอรอพี่มาหาคุณพ่อ บอกว่าใช่ในสังคมอมน้ำลายสี่พยางค์ได้แก่ทันสมัยมาก อยากกินขนม อมยิ้มหวานมาก กล่าวคำว่าชอบเธอ เจอคนที่ใช่
จองสองพยางค์ของกลุ่มที่หนึ่งได้แก่
ส่งของจองใจใครก่อนตอนนี้
มีคนกลไก ไปเที่ยว เลี้ยวซ้าย
ล่าสุด
สุดสุดโทม
สามพยางค์ได้แก่
สามพยางค์ได้แก่ นั่งเก้าอี้หนีดีกว่าหัวถนน คนเดินผ่าน ผ่านจะใจ ไม่ดีดี มีเงินทอง สี่พยางค์ได้แก่ อยากกินข้าวผัด จัดจานสวยมาก ตามหาคนกิน ถิ่นฐานบ้านเขาเหล้าขาวขมมาก